สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ พี่ๆตอนนี้นะคะเรามากันที่โรงพยาบาลโคจอาณาจักรนะคะนำกล้วยมาส่งเป็นที่แรกเลยนะคะ ให้ พังใบเฟิร์นกับพังประกายแก้วนะคะ พี่ๆจากผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนไว้50หวีนะคะ แล้วก็ แม่สาอีก2เครือนะคะป้าปาอีก2เครือนะคะ สาธุบุญค่ะที่เมตตาเด็กๆคุณหมอบอกว่าออกวันพุธนะคะ ออกวันพุธค่ะนะคะ นี่ค่ะ2เชือกตุตะเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบกล้วยให้กับใบเฟิร์นแล้วก็ประกายแก้วนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ ไปให้น้องๆนะคะ สองสาว แล้วก็มากันต่อที่บ้านพ่อพลายบัวทองนะคะ ที่ขา ผิดรูปข้างหน้านะคะ พี่ๆพอดีควานเขาไม่อยู่นะคะ แล้วพ่อพลายก็ตกมันอยู่ด้วยเราไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้ฝากมาจากแม่สานะคะ2เครือค่ะ เดี๋ยวจะฝากจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ เอามาอีก4 5 6เครือเลยนะคะ ให้พ่อพลายได้กินเยอะๆนะคะ แถมมาให้เลยนะคะ นี่ค่ะ ให้พ่อพลายได้มีกำลังเนาะมีกำลังใจนะคะ วางไว้บนพงหญ้านะคะ พี่ๆไว้สุกให้ควานเขาป้อนให้นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ พ่อพลายบัวทองค่ะ นี่คุณครูมาบ้านน้องจ่อยค่ะ พี่ๆนี่ โอเคค่ะ คุณแม
สวัส่ดีค่ะขอบคุณคุณแม่
นี่
FC ใจดีนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องจอยนะคะ ให้คุณครูเผานี่เป็นสะพานบุญ <laughs> เอากล้วยมาให้ลูกชายโอ้ยลูกศิษย์ขึ้นหอดเฝ้ายกเร็วๆนะคุณครู
<laughs> โยกหาแล้วเด้อโยกหาแล้วเด้อนี่นะคะ
ทอดครับคุณทอด
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านสนับสนุนให้เด็กนักเรียนจ่อยนะคะ นี่ ครับ โอ้เจอครูแล้วเสียงออกเลยค่ะ เด็กนักเรียน โอ้ยอ้อนใหญ่เลย อีเขาอ้อนครูโอ้ครูครับครูครับ โอ้อะไรจะรักกันปานนานลูก โอ้ยอ้อนธรรมดาโลกไม่จำค่ะ เวลาอ้อนคุณครูนะคะ โอ้โห รูปหล่อ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้เสียงดีมากค่ะ โอ้รูปหล่อเก่งเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว นักเรียนจ่อยของคุณครูเภานะคะโอ้อ้อนไว้ค่ะไม่ให้ครูไปนะคะอ้อนไว้ค่ะ อ้อนครูไว้ค่ะพี่ๆน่ารักนะคะ <laughs> เวลาเจอคุณครูแล้ว เหมือนไม่ดื้อเลยนะคะ เขาจำครูเภาได้นะคะรู้นะคะโอ้ครับครู ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาน้องจ่อยนะคะสาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ครับอันนี้พี่สีดอภูพานนะคะ นี่ค่ะ กล้วยหวานๆนะคะจาก พี่ทองม้วนนะคะสาธุบุญมากๆเลยนะคะที่เมตตาให้พี่สีดอภูพานนะคะ โอเค ครับ พ่อควานบอกว่าให้เก็บไว้ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวก็ลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะล้างให้น้องได้กินนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฝากไว้ให้น้องเชือกตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ เห็นน้องอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวให้ลุงอ้วนเอามาให้น้องหน่อย2 เครือ ลุงอ้วน เอามาให้น้องคนนี้หน่อย2 เครือ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้น้อง ไม่รู้น้องชื่ออะไรนะคะพี่ๆ <laughs> เดี๋ยวฝากไว้ให้น้อง2 เครือนะคะ เห็นน้องตกงานน่าจะตกงานเหมือนกันนะคะอยู่ข้างๆพี่ภูพานนะคะ นี่ก็แม่ปุ้มนะคะฝากไว้ว่าให้เชือกไหนก็ได้นะคะเอาไว้ตรงนี้แหละอ้วน บนโต๊ะเดี๋ยวแม่ควานเขาจะเอาให้โอเคค่ะนะคะ ไปให้2 เครือนะคะอันนี้จากแม่ปุ้มฝากไว้ให้ค่ะขอบคุณค่ะ ครอบครัวแม่ปุ๊กกี้กับแม่สร้อยนะคะมาเจอกันพอดีฝากไปให้เลยนะคะนี่ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่ท่านใดฝากแต่ว่าเรามาเจอกันเนาะของเราอันนี้เราก็จัดให้เลยนะคะที่แม่ปุ้มฝากไว้ให้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสองครอบครัวอีกนะคะแม่ปุ๊กกี้กับแม่สร้อยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะนี่ปุ๊กกี้กับแม่สร้อยนะคะขอบคุณค่ะ นี่แม่ควานเขามาเอาแล้ว อันนี้ครอบครัวน้องบุญเหลือค่ะเด็กนักเรียนของครูเภาค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ <laughs> ได้ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ ไปให้คุณยาย โพเงินหรือโพทองให้ลุงอ้วน จากแม่หญิงนะคะ สาธุบุญกับแม่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ น้องเป็นช้างตกงานเหมือนกันนะคะ คุณยายโพอะไรนะคะย่า โพเงินน้องนี่สลับสนคิดว่าจะเป็นคุณยายโพทอง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณแม่ค่ะที่มาเมตตาคุณยายวันนี้ค่ะ ขอให้การรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
อันนี้ครอบครัวพี่ออมสินนะคะพี่ๆอาณาจักรเงาะป่าค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ50 หวีนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเด็กๆอยู่ข้างล่างนะคะพอดี พ่อควานเขาขึ้นมาน้องนิกไม่กล้าลงไปนะคะ <laughs> นี่ อ๋อพี่ยอดรักพี่ดาวทองมาอยู่เยอะเลยนะคะวันนี้สมาชิกเยอะเลยนะคะครอบครัวพี่ออมสินนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนไว้ให้ครอบครัวพี่ออมสินนะคะสาธุบุญกับท่านด้วยค่ะที่เมตตาครอบครัวพี่น้องตกงานเหมือนกันกับน้องนิกเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ ก็ช่วยกันลง เรื่อยๆเลยครับโอ้ เต็มรถเลยขอบคุณครับ บ้านนี้แม่ลำไยนะคะจากแม่สา2 เครือค่ะพอดีมาไม่เจอพ่อควานแม่ควานเขานะคะน้องนิกก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เนาะ นี่ฝากไว้ตรงนี้2 เครือใหญ่ๆเลยค่ะ ให้กำลังใจแม่ลำไยเนาะขอบคุณแม่สามากๆเลยนะคะ โอเคค่ะไปกันต่อค่ะ โอเคค่ะนี่มาบ้านแม่เย็นจิตค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะพอดี พ่อควานพาแม่เย็นจิตไปพักผ่อนอยู่ป่าเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสาธุบุญกับแม่สาด้วยนะคะฝากมาให้แม่เย็นจิตนะคะแต่ว่าไม่เจอแม่เย็นจิตเพราะว่าพ่อควานพาไปพักผ่อนนะคะอยู่กับธรรมชาตินะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะแถมไปด้วยนะคะเครือหนึ่งจ้า ไปเลยค่ะแถมทุกบ้านนะคะวันนี้ <laughs> ไปกันต่อค่ะ 1,000 คะแนนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านฝากให้ครอบครัว พ่อใหญ่ยอดธงนะคะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะ พ่อพลายก็ล้มจากเราไปแล้วนะคะน้องนิกมาถึงพอดีเลยว่าจะร้องไห้ ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวด้วยนะคะ นี่ก็ฝากกล้วยนะคะ50 ปีมาให้กับพ่อใหญ่ยอดธงนะคะพี่ๆแต่ว่าพ่อใหญ่ก็ไม่ได้ทานก็จะเก็บไว้ให้กับครอบครัวของพ่อใหญ่ที่มีช้างพังเพศเมียอยู่ด้วยนะคะสาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจดีค่ะ โอเคค่ะพี่ๆน้องนิกก็ได้ไปส่งกล้วยครบทุกบ้านแล้วนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ที่พี่ๆช่วยเมตตาช่วยซื้อกล้วยให้น้องนิกนะคะสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วก็ ส่วนครอบครัวน้องจันฉายที่อยู่หลังบ้านเรานะคะพอดีตอนนี้พ่อควานแม่ควานเขายังไป ตัดหญ้าอยู่นะคะเดี๋ยวเขาจะมารับเนาะนะคะเดี๋ยวน้องนิกรีบลงคลิปให้พี่ๆดูก่อน <laughs> กลัวจะช้านะคะ ยังไงก็ชมกันต่อได้ที่ ช่องน้องจันฉายนะคะสำหรับพี่ๆที่ฝากไว้นะคะก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว พ่อพลายยอดธงด้วยนะคะก็ โอ้ไม่อยากพูดอะไรแบบนี้เลยนะคะ แบบเสียใจด้วยมากจริง ๆ นะคะ ไม่คิดว่า เราไปถึงเนี่ย เราจะ เห็น พ่อพลายหลับไปอย่างสงบแล้วนะคะ คิดว่า ไปถึงเนี่ยจะได้ป้อนกล้วยให้อาหารเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริง ๆ นะคะ สู้สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนกล้วยที่พี่ๆฝากไปนะคะ ก็ คุณลุงนะคะ ที่เป็นควานเนาะแกก็ยังมีน้องช้างที่เป็นช้างพังเพศเมียอยู่นะคะ ก็จะเก็บกล้วยที่พี่ๆฝากไปไว้นะคะ เอาไปให้น้องช้างพังเพศเมีย ที่คุณลุงได้ดูแลอยู่นะคะ เพราะว่า พ่อพลายยอดธงก็ได้จากเราไปแล้วนะคะเนาะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วก็ กล้วยของครอบครัวน้องมินนี่นะคะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้สุกหรือว่ามะรืนสุกน้องนิกจะให้เด็กๆกินทุกเชือกแล้วหนูจะลงคลิปเป็นของครอบครัวบ้านเราให้พี่ๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ ให้พี่ๆ ได้ดูเลยนะคะ ว่าโอเคเนี่ยเด็กๆบ้านน้องมินนี่ก็ได้กินกล้วยที่พี่ๆฝากไว้ทุกคนนะคะ แต่ว่ากล้วยยังไม่สุกนะคะ รออีก1 ถึง 2 วันนะคะ ถ้า ฝนตกก็อาจจะเลื่อนไปอีกวันหนึ่งถ้าแดดออกอย่างวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเหลืองออกแล้วนะคะ พี่ๆขา นะคะ ก็ อย่างไรบ้านใดที่น้องนิกตกหล่นพี่ๆคอมเมนต์บอกหนูได้เลยนะคะ ว่าน้องนิกลืมไปส่งบ้านนี้บ้านนี้นะคะคอมเมนต์บอกหนูได้หมดเลยนะคะ พี่ๆขา โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ น้องนิกยินดีมากที่ได้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะคะ หวังว่าเราจะได้ ร่วมสานต่อบุญด้วยกันในรอบต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ อีกหลาย ๆ ครั้งเลยแหละเนาะนะคะ ขอบพระคุณทุก ๆ ท่านเลยค่ะ ผิดพลาดประการใดหนูขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ